ดู Facebook นะถ่าย พระถ่ายโบสถ์บริเวณเนี่ยพญานาคขอดเสาเนี่ย พญานาคขึ้นไปเนี่ยโอ้เนี่ยเกี้ยวลงมาจากข้างบนลงมาข้างล่าง มาจะเอ๋ออกเป็นยังไงญาติโยม งวดหน้าอย่าลืมนะ
พี่น้องเห็น มันเป็นบ่
จะไหว้พระสวดมนต์กันก่อน สวดมนต์ไหว้พระกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตัง วาเท มิกราบ ตวาคาโตภะคะวะตาธัมโม นามาสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกะสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโต ดังๆช่วยกัน สัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาส สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวา สัมมาสัมพุทโธเว จรณะสัมปันโนสุคโต กวิโตอนุตตโร ปุริสธรรม เทวมโนสานังพุทโธ ติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิ อากาลิโกเอหิปัจจิโกโอปนยิโก ทิตามโควินโยเห อุปฏิปันโนภะคะวะโต วะกสังโฆ อุจุปฏิปันโน สาวกสังโฆ ติทางจัตตาริปุริสายุ นิอาตปุริสปุคลาเอ โดสาวกสังโฆอาหุนายโย หุนายโยทัก กาลนิโยอนุตตรังปุญญา โลกาสติกลับหนึ่งครั้งกราบ ยก ต้นเงินต้นคำมา ยกต้นเงินต้นคำต้นเงินต้นคำ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังพันเต สังฆทานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ นิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังเทกาลตังหิตายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อให้เป็นประโยชน์และความสุข แด่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลายมีมารดาบิดา ปู่ย่าตายายครูอุปัชฌาย์อาจารย์สามีภรรยา บุตรธิดา ญาติกาทั้งหลายตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวร ขอจงได้ ที่ข้า วันนี้ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลายจงทุกประการเทอญ สาธุถวายทุกคนเลย อันนี้มา แตะแตะแล้วก็เอาไปนับ ถ้าอยากต่อก็ต่อนะโยมนะถวายข้าวไฟ ถวายเทียนถวายข้าวไฟบำรุงวัด ไม่ได้ผ้าป่าใหญ่เรียกถวายข้าวไฟ เพื่อจะ ถวาย อ๋ออันนี้หลอดไฟไม่ต้องผ้าหรอกวางไปเลยหลอดไฟมันไม่ใช่ของกิน ถ้าเป็นของกินต้องเอาผ้ารอง เป็นหลอดไฟ วางไว้เลยหลอดไฟเทียนวางไว้เลย เอาต้นเงินของใครเนี่ยรถเบอร์11ยายเยี่ยมอย่าลืมอีกละ คนอื่นไม่เอาให้ยายเยี่ยมถืออีกละ แกคนมักลืม <laughs> คนอื่นมาบางเด้แหม ให้ยายเยี่ยมมาก็ แกยังลืมขี้นะ เวลาปวดขี้ก็ลืมขี้อยู่ <laughs> ถ้าอยากต่อก็มาต่อใส่ตะกร้าแล้วเดี๋ยวยกใส่ก้าวท้ายตัวขอให้รวยขอให้รวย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  ไปออกบ้านพอออกบ้านสูบ บ้านใครน้ำท่วมมั้งเนาะ ยกมือ น้ำท่วมล่ะ หมู่หนึ่งนี่บ้านผู้ใหญ่บ้านนี่ไปกระจายแล้วไปกระจายเดี๋ยวขากลับเราจะลงตรงไหน ลงที่น้ำท่วมลงไปดู ว่าเขาทำอะไรเรียบร้อยหรือยัง เมื่อกี้ไม่กล้าไม่ขึ้นมาเพราะรถมันรถตู้หลายคันมันจะจอดตูดกันน่ะเดี๋ยวกลัวจะถอยหลังตามกัน ถอยหลังตามกันเนาะ เอาโมทนาจะให้หลวงพ่อได้ปรารภกับญาติโยมแล้วก็ให้พร ในขณะญาติโยมกำลังนับสตังค์ โยมบ้านไหนโยมอะไรนะ แหลมทอง แหลมทองมากล่าวต้อนรับโยมนิดนึงในบ้าน ญาติโยมมาหลาย วังสะพุง จากน้อยหนึ่ง3 นาที
ครับผม นมัสการพระคุณเจ้านะครับ ขออนุญาตสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวังสะพุงเนาะ <laughs> ผมก็เป็นคนวังสะพุงไทยมันต้องขี้โม่เหมือนกันเนี่ย <laughs> ที่ตัวครับ <laughs> ครับบ้านสูบนี่นั้นเป็นหมู่บ้านตัวแทนของจังหวัดเลยเรานะครับเนี่ยที่เห็นป้ายอยู่ข้างล่างนี้คือ เป็นตัวแทนจังหวัดเลยเข้าไปประกวดหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขอันดับหนึ่งของจังหวัดเลย ปรากฏว่า เข้าไปอยู่ใน5-6 จังหวัดเหมือนกันนะครับเนาะก็ได้อันดับที่2แล้วก็หลังจากนั้นโบโดนครับประมาณจากสัปดาห์นึงครับโอ้เย็นกันนะครับเย็น <laughs> เย็นจนจับตัวหัวใจเนาะนะครับเนาะ ได้รับความเสียหายบรรทุกหมู่ที่หนึ่งนี้60กว่าหลังคาเรือน นะครับผมแต่ว่า ฝากหมู่เก่าที่ไปพอต้นแรกนั่นคือ80หลังคาเรือนนะครับ แต่ว่าช่วงที่ได้รับความช่วยเหลือ จากคนทั่วๆไปนั้นสิ่งของนั้นเต็มสลาหลังนี้ครับ เสื้อผ้าประมาณ10 รถ 10 ล้อ ครับผม แล้วก็พระอาจารย์นี่มาดูก็เพิ่น <laughs> หาพี่น้องกันส่งขี้หมูมาแน่หาพี่น้องวังสะพุงผู้ใดมาก็โอ้โหแล้วก็มากระดอกกระเดียนะพระอาจารย์เพิ่นพามาดู นะครับผม ก็ยินดีนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับยามทุกข์ยามยากนะครับเนาะ แต่สมัยเป็นครูอยู่นั้นก็เอาลูกเอาหลานไปบวชอยู่น้ำเพิ่นไล่ชุดไล่คณะครับผมบวชได้อยู่ไกลวัดครับเกษียณแล้วครับได้ปีหนึ่งครับก็มาอยู่น้ำเพิ่นนี่แหละครับเนี่ยเป็นผู้รับใช้ของพระของเจ้าเพิ่นอยู่นี้นะครับผม ครับก็อยู่ที่แมนเบิดแล้วละเนาะแล้วก็ขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนครับรถต่างๆได้ก็ตกกุลาจีบแล้วก็ <laughs> อันนี้ก็ตก ครับผมในนามของผู้ใหญ่บ้านนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับเนาะครับผมสวัสดีครับ
อ้าวหลวงพ่อ อนุโมทนา ภาษาไทยภาษาบาลีให้โยม
ผู้บาอาจารย์เพื่อนผู้สูทุกรูปทุกนาม ขอขอบคุณญาติโยมที่เดินทางมาจากอำเภอวังสะพุงทุกท่านทุกคนเด้อ ที่มารวมกันทอดเทียนเก้าวัดรวมกับวัดป่าศรีสมบูรณ์ขอให้ท่านทั้งหลายจงผู้เป็นผู้มีเจริญในศีลในธรรมเจริญในหน้าที่การงานทุกท่านทุกคนเด้อ ญาติน้ำละพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตารังอุปกปติ เยติตังปัจจิตังตุมังกิปเมวะสมิสตโต สาเพปุเรนตุสังกปา ยันโตปนาระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา
วิทโย วิวันจันตุสัพพโล วินาศตุมาเตภวัตวันตรา สุขีเท คายุโกภวะอภิวาท เส เลสาเนจังวุธาปัจจายโน ทารโรธรรม วาทานติอายุวันโน ภาลัง ตุสัพพมังคลังลัก ตุสัพพเทวตาสัพ
พุทธานุภา
เวนัสทธาโสทิภวันตุเต ตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพ วตาสัพ มานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุ ภวตุสัพพมังคลังลัก ตุสัพพเทวตาสัพ คาโน ภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต รับพรเนาะ พวกเรามาได้ยาย มาพร้อมกันพวกเรา ไม่เสียงไม่ดังเท่าไหร่เลย พวกเราชาววังสะพง แถวเมืองเลย ให้กำลังใจ พี่น้องชาวบ้านสูบ หมู่หนึ่ง มีความสุขความเจริญ ขวัญเอ๋ยขวัญมาเนาะ ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้าน ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้าน ให้ได้ที่หนึ่งของจังหวัดเลยเด้อ สาธุตอนนี้ได้ที่สองแล้วล่ะ <laughs> จะแข่งอีกทีก็ไม่กล้าแข่งเพราะว่าไม่พร้อม พักนั่งอ่างยากขน้อยไปมาแล้ว ก็ขอโมทนากับญาติโยมชาวบ้านสูบ หมู่1หมู่2เนาะหมู่1หมู่9ก็ วันที่มาวันแรกเอ็นไม่ออกโอ้ยบางคนก็ร้องไห้บางคนก็ปะ ผ้ามาเลยไม่มีเสื้อใส่มีส้มตัวเดียว น้ำไปหมดหนีตายขึ้นมาบนเนิน เดี๋ยวขากลับจะพาลงไปดู ลงไปให้ผู้ใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์นำลงซอยหน้าบ้านผู้ใหญ่นะเราออกนี่เราข้ามสะพานกลับเนาะ ขามาไม่กล้าขึ้นเพราะมันขึ้นเนินรถมันจอดอะไรกัน อโมทนากับญาติโยมผู้อยู่ให้มีชัยเด้อ ผู้อยู่ให้มีชัยผู้อยากไปให้มีโชคลอตเตอรี่งวดหน้าให้ตกอยู่วังสะพุงเด้อ จะมาทอดใหม่ ตอนนี้เจ้าวาดเพิ่งกำลังแปลงบ้านแปลงเมือง เพิ่งกำลังใส่ไม้แงนแงนปรับศาลาปรับ พื้นที่ให้เป็นวัด พัฒนา ตัวอย่าง แล้วก็ร่มรื่นน่าอยู่น่าอาศัย ก็อาตมาเห็นบรรยากาศวัดนี้เป็นตาพาญาติโยมมา ดีไหมโยม ดีกับพญานาคตั้งหลายตัวนี่ยังขาดอยู่ 2-3 ตัว <laughs> เพื่อกับมีศิลปะในการพัฒนาหมู่บ้านพัฒนา ตัวอย่างแล้วก็หมู่บ้านเกษตรกร ทำเกษตรกัน วันนั้นก็ พวกเราก็ ตั้งจิตตั้งใจแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรนายกรรม กรรมเก่ากรรมใหม่แล้วก็ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวาเจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในบ้านสู่ แล้วก็ดวงวิญญาณทั้งหลายได้รับบุญรับกุศลครั้งนี้ด้วย แล้วก็ให้พวกเราได้มี ความสุขความเจริญได้ปฏิทานมัยแบ่งบุญหลับตาให้สนิททำจิตให้สงบตั้งใจแผ่เมตตา พร้อมกัน สัพเพ สัตตาสัตว์ทั้งหลายเป็นเพื่อนทุกข์เกิดเจ็บเจ็บตาย กันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาหนตัวจงเป็นสุขสุขเถิดอย่าได้มีเวรกันและกันเลยอาพยาปัจจาหนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ กันเลยอานิกาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้ ทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโตจงมีแด่ สุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้น ทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอิทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาลถึงมารดาบิดาปู่ย่าตายายผู้อุปัชฌาย์อาจารย์ ทั้งคนเคยร่วมรักสมัครใครขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทางพระราชา พระราชินี พระราชธิดาคณะรัฐบาล ตำรวจและสาธุชนทั้งหลายที่ พระพุทธศาสนา ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉันทางเจ้ากรรมนายเวรมีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่ นางพระธรณี พระพายพระแม่โพธิ์ศพพระแม่คงคาตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายที่ได้รับความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ที่ได้รับความสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นจงได้รับอนุโมทนา กุศลผลบุญที่ข้าพเจ้า ได้ ในวันนี้จงทุกคนทุกตนเถิดสาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ ว่าตามได้ยังเนี่ยสี่วัดแล้วเนี่ย เวลาว่าหลับตาว่าแล้วสะกดรอยตามไปเรื่อยเดี๋ยวก็จำได้ปิ้งเองเนี่ย เอากราบพระ